สวยจัดไม่มีที่ตินะครับ กับ Audi เอ สี่ เอ วัน นะครับ สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ S Line Black Edition คันนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับสี Quantum Grey นะครับ ดูรถนี่สวยแบบนี้เลยนะครับ ชอบรถสไตล์ Station Wagon แบบนี้มากเลยนะครับ ใน Audi เนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ วัน นั่นเองนะครับ คันนี้มาในรุ่น เอ สี่ นะครับ เครื่องยนต์เขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี Turbo นะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แล้วก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ Quattro ด้วยนะครับ หรือระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนั่นเองนะครับ เรื่องสมรรถนะไม่ต้องพูดถึงนะครับ ได้รถ สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า กับระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อในรถ Station Wagon แบบนี้นะครับ ขับขี่ดีมากๆเลยนะครับ และมาพร้อมกับรุ่นพิเศษ S-Line นะครับ รุ่น Black Edition ด้วยนะครับ มาดูการดีไซน์ตกแต่งกันชนหน้าแบบ S-Line นะครับ แล้วก็กระจังหน้าของเขาทรงใหญ่นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้เนี่ยทำสีแบบ High Gloss Black ด้วยดุดัน ตัวฝากระโปรงหน้านะครับ ดูเส้นสายการออกแบบเขานะครับ มีรถมีมิติดูสวยงามมากๆนะครับ ล้อแม็กในรุ่นนี้นะครับ ให้มาถึงขอบ สิบเก้า นิ้วเลยครับ Double Spoke นะครับ สี Bi-Color High Gloss Black ตัดกับตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวจริงเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยไม่มีที่ติจริงๆนะครับ แล้วก็โลโก้ S-Line นะครับ หลังคาด้านบนนะครับ เป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ ตกแต่งสีด้านบนเนี่ยหลังคาเนี่ยเป็นสี High Gloss Black ด้วยนะครับ ตัดกับตัวสี Quantum Grey ได้เป็นอย่างดี ตัวกระจกมองข้างแล้วก็ขอบกระจกทั้ง สี่ บานนะครับ ก็จะเป็นแบบสี High Gloss Black ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับรุ่น Black Edition นะครับด้านข้างของเขานะครับก็จะเป็นสี High Gloss Black เหมือนกันนะครับ ตัดกับตัวรถนั่นเอง จุดเด่นในรุ่น เอ วัน ก็คือตัวด้านท้ายนะครับ นี่เป็นแบบ Station Wagon แบบสวยๆเลยนะครับ รถก็จะดูยาวนะครับ แล้วก็สวยงามจริงๆนะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านท้ายของดีกว่า ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างนะครับ เป็นแบบ S-Line นะครับ พร้อมปลายท่อคู่ สีด้านล่างของ Diffuser ก็จะเป็นแบบสี High Gloss Black ด้วยนะครับ ดูความต่ำของตัวรถนะครับ จุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ ดูรถสวยงามมากๆ ฝาท้ายก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ นี่เปิดมานะครับ แผ่นปิด กั้นสัมภาระด้านหลังก็จะออโต้ขึ้นไปเลยนะครับ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังประมาณนี้นะครับ กว้างมากๆ นั่งก็ได้นะครับ โอเค ด้านล่างนะครับนะครับ ก็มียางอะไหล่ด้วยนี่โอเค รุ่นใหม่ๆจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับเรามีให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันนะครับ เข้าเยี่ยมชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม ของเราได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจ Audi เอ สี่ เอ วัน คันนี้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในนะครับได้หรูๆแบบนี้เลยนะครับ สไตล์ Audi นะครับผม โอเค ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะไฟ Nappa นะครับ ลาย Diamond Cut แบบทรงสปอร์ตเลยนะครับ มีโลโก้ S-Line ที่ตัวพนักพิงด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม Memory ฝั่งคนขับนะครับ ไฮไลท์ที่เด็ดกว่านั้นนะครับ ก็คือเราได้ lumbar นะครับ แล้วก็ที่เป็นเบาะนวดด้วยนะครับ นี่ผมกดให้ดูเลยนะครับ โอเค เราสามารถปรับนวดได้เลยนะครับพวงมาลัยได้แบบสปอร์ตแบบนี้นะครับ ท้ายตัดพร้อมโลโก้ S-Line นะครับ เป็น Multi Function มี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับ หน้าจอตรงกลางนะครับเป็น เอ็ม เอ็ม ไอ นะครับอ่ามัลติมีเดียของเขานะครับ ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับผม แล้วก็ตัวปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ ก็ได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็น three zone ด้วยกันนะครับ มีด้านหลังที่สามารถปรับแยกจากด้านหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ มีช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็มีปุ่ม control ของตัว เอ็ม เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับ ตัวเกียร์นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Audi อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่คันเกียร์เขาจะจับกระชับมือนะครับ แล้วก็แค่ดันขึ้นดันลงเท่านั้นเองนะครับ โอเค ด้านบนนะครับเป็นหลังคา panoramic นะครับ สามารถเปิดได้ด้วยนะครับ โอเค เปิดได้ประมาณนี้เนาะ ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆ แล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับ มีช่องวางแก้ว มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A ให้นะครับ แล้วก็เนี่ยขวาดผมนั่งไลฟ์อยู่เนี่ยตัวเบาะก็ยังนวดอยู่เลยนะครับ สบายจริงๆเลย เครื่องเสียงของเขานะครับ ได้เครื่องเสียง บี แอนด์ โอ ด้วยนะครับ นี่เสียงดีแน่นอนนะครับ surround ทั้งคันนะครับผม โอเค เราลองนั่งดูด้านหลังนะครับ ว่าจะนั่งกว้างแค่ไหนสำหรับรุ่น เอ วัน คันนี้นะครับ ข้างหลังกว้างนั่งสบายประมาณนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่มองจากด้านหลังนะครับ มองตรงไปนะครับ นี่ดูดีไซน์ของตัวเบาะเขานะครับ โอ้โห ทรงสปอร์ตมากเหมือนนั่งในรถอวกาศเลยนะครับ และอุณหภูมิแอร์ช่องด้านหลังก็สามารถปรับแยกจากด้านหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราลองตรงนี้มาเป็นที่พักแขนได้นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับผมตัวนี้ โอเค สองช่องนะครับ มีช่องเก็บของให้เล็กๆตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเคเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังบนก็จะเป็นไฟ นี่เขาจะใช้ไฟแบบสีขาวด้วยนะครับ เป็นสี Daylight นั่นเองนะครับ สรุปรถกันอีกหนึ่งทีนะครับ กับ Audi เอ สี่ เอ วัน สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ S Line Black Edition Quattro นะครับ คันนี้ครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์น้อยไปแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโล รถใหม่ราคา สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ วันนี้เหลือราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท รุ่นนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่าสวยไม่มีที่ติจริงๆนะครับ ทั้งภายนอกและภายใน confirm ครับ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาสุดแล้วนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ